ก็เห็นคุณว่าเป็นพ่อธรรมะุทธเจ้าที่เข้าไปปฏิบัติเขาถึงได้มีความสุขความเจริญเขาก็มาบำรุงวัดเพื่อที่ว่าคนอื่นๆจะได้มีโอกาสศึกษาธรรมะอย่างนี้บ้างคอาตมาเองมีประสบการณ์ตรงอันหนึ่งเหมือนกันคือตอนไปศึกษาที่ญี่ปุ่นพอการศึกษาเริ่มอยู่ตัวก็เลยสร้างวัดก็มีญาติโยมเรียกร้องมากเริ่มต้นคนมาวัดมาหลากหลายนะเขามาเพราะว่าอยู่เมืองนอกนานเหงา เห็นผ้าเหลืองก็ดีใจยังไม่รู้จักเป็นการส่วนตัวเรารู้ว่ามีพระมีวัดเขาเข้ามามาถึงก็ตามธรรมเนียมไทยพระอาจารย์ช่วยดูลายมือหน่อยอช่วยดูหมอหน่อยตอนนี้เขาว่าดวงไม่ค่อยดีจะเป็นยังไงแ <c oughs> รงต่างบอกไม่มีที่นี่มาถึงโยมที่ว่าไม่สบายใจจะสะดอกอเคราะห์เลยอ่ะเดี๋ยวสวดมนต์นั่งสมาธิรักษาศีลให้ดีนะบุญเกิดแล้วบุญเนี่ยจะไปแก้ไขเคราะห์อเองอจะแก้ไขเคราะห์ต้องมีบุญเพราะฉะนั้นเนี่ยรักษาศีลศีลห้าให้ครบนะสมาธินั่งนะ เราตั้งใจอยู่ในธรรมะพระพุทธเจ้าให้ดีครับมาถึงก็เอาหลักของพี่วัดไปใช้จับนั่งสมาธิชั่วโมงกว่าบ่ายฟังเทศมีเหมือนกันบางคนที่มาทีเดียวแล้วหายไปเลยเ็ามีครับแต่ปรากฏว่าคนที่อยู่ต่อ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 มาเนี่ยชีวิตดีขึ้นหมดเลยอใหม่ๆคนมาวัดเนี่ยถ้าฝ่ายหญิงอาจจะประมาณครึ่งอาจจะทํางานกลางคืนแต่คนที่เข้าวัดสม่าเสมอปั๊บเดี๋ยวเขาก็รู้สึกว่าเขาไม่อยากทําอาชีพนี้ละเขาอยากจะเลิกละหาช่องทาง สุดท้ายก็เลิกได้มีครอบครัวเป็นหลักเป็นฐานลูกเต้าดีปรากฏว่าทําบุญอุดหนุนบํารุงวัดเนี่ยไม่น้อยเลยนะครับน่าสรรเสริญน้ําใจอย่างยิ่งสิ่งที่เขาบำรุงวัดเนี่ยมหาเศรษฐีเมืองไทยยังสู้ไม่ได้เลยน้ําใจคนไทยในต่างแดนที่ฐานะไม่ได้ร่ารวยอะไรเนี่ยแต่พอเห็นศรัทธารู้ว่าธรร,รมะพุทธเจ้าดียังไงแล้วมาสนับสนุนบำรุงศาสนาอย่างนี้แต่ปรากฏว่าทําบุญกับวัดเยอะขนาดน,นี้ฐานะคันบ้านดีขึ้น แต่คนอื่นที่มาด้วยกันแล้วไม่ได้เข้าวัดปรากฏว่าไม่มีอะไรเหลือเลยครับเพราะไม่ได้ทําบุญแต่ว่าบอกเครียดทําไงก็ไปเล่นเฮโลอืกินเหล้ามีโฮสอะไรต่างเนี่ยหมดไม่มีเหลือเลยครับครับปรากฏว่าคนเข้าวัดนี่กลับเหลือได้ทั้งบุญบแล้วอาชีพการงานครอบครัวตัวเองก็มั่นคงขึ้นด้วยนี่คือเครื่องพิสูจน์ว่าธรรมะของพระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นของจริงอื ขอให้เราเองยึดมั่นเชื่อมั่นในธรรมะพุทธเจ้าปฏิบัติตามคำสอนพระองค์อย่าไปออกนอกทางอย่าไปเอาของเสริมของส่วนเกินครับดูหมอไม่หวยเซ็ซีไม่เอาแต่เอาธรรมะพุทธเจ้าเป็นหลักเนี่ยแล้ววัดก็จะเจริญญาติโยมมาวัดโยมก็จะเจริญธรรมะพุทธเจ้าเป็นของจริงขอให้พระเนีตั้งใจปฏิบัติธรรมจริงๆตั้งใจอบรมประชาชนจริงๆเนี่ยเขาจะเห็นประโยชน์ แล้วก็มาสนับสนุนงานพระศาสนาช่วยกันสร้างช่วยกันใช้เพราะวัดเป็นของชาวพุทธทุกคนมาช่วยกันใช้ช่วยกันบำรุงรักษา mm hmm. หน้าที่ของพระคือเป็นผู้ที่ดูแลอำนวยความสะดวกและก็สอนธรรมะให้กับญาติโยมเท่านั้นเอง สิ่งที่อยู่รอบตัวเรานั้นล้วนเกี่ยวข้องกับหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาแล้วจะดีแค่ไหนถ้าเรานำคำสอนเหล่านั้นมารวมไว้ในหนึ่งชั่วโมงผ่านพระอาจารย์ผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมไอ้ไร์เขียนถึงพุทธศาสนาไว้ยอย่างนี้ว่าศาส,สนาแห่งอนาคตเนี่ยจะเป็นศาสนาแห่งจัก,กรวาลพระพุทธศาสนาเป็นแนวโน้มใหม่ของสังคมมือกัน สิ่งเหล่านี้เป็นการพิสูจน์ทางอ้อมว่าปัญญาตรัสรู้ธรรมญาณทัศนะเนี่ยมีจริงนานาเทศนารายการเทศนาธรรมที่จะทำให้คุณเข้าถึงแก่นแท้ของพระพุทธศาสนาสิ่งที่คุณรู้คุณเห็นในรอบตัว คุณเข้าใจสิ่งเหล่านั้นดีแค่ไหนรายการข้อคิดรอบตัวชวนคุณร่วมคิดรอบด้านด้วยการสมัครสมาชิกรับข้อมูลข่าวสารข้อคิดรายวันพร้อมรับดีดีีรายการข้อคิดรอบตัว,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  DVD, ตวทุกสัปดาห์สมัครสมาชิกโทร0814122345แล้วคุณจะรู้ว่าหนึ่งข้อคิดทำให้ชีวิตดีขึ้น จะได้ยินเวลา,าไปพูดเรื่องของธรรมะแล้วก็ไปทารายการต่างๆเนี่ยนะฮะคือเกี่ยวกับเรื่องของการทําบุญนะครับคือบางคนเนี่ยทำบุญน้อยทําบุญมากหลายคนก็มีการเปรียบเทียบเอออย่างผมทําบุญน้อยเนี่ยถวายปัจจัยแค่นี้ช่วยทําบุญแค่นี้มันจะได้บุญอย่างที่เขาไถ่กันเยอะๆไหมคือคําถามมันก็มีว่าเออถ้าเกิดว,ว่าเรามีน้อยเนี่ยให้น้อยจะได้อาน,นิสงส์งได้บุญเยอะเหมือนกับคนที่ได้ให้เยอะๆไหมฮะ,จะเจริญพรต้องเริ่มต้นอย่างนี้ก่อนว่ามีคำคำหนึ่งว่า เมื่อมีจิตเลื่อมใสแล้วจทักษินาทานหาชื่อเป็นของน้อยไม่ตอนก่อนเคยบอกไปแล้วจาได้รัยขนาดจะไปบูชาพระเจดีย์ไม่มีทรัพย์เลยเก็บดอกบวกขมสี่ดอกเนี่ยไปบูชาน,นะเก็บจากข้างทางเนะี่ยไปบูชาอาน,นิสงส์ยังส่งไปเกิดบนสวรรค์เลยอืขอให้ใจมีความเลื่อมใสคราวนี้ถามว่าถ้าเกิดใจเลื่อมใสเท่ากันเนะ่ะแล้วเป็นยังไงอก็ต้องมาดูว่าเงื่อนไขให้ได้บุญเยอะพุทธิยางบอกมีองค์ประกอบสามอย่างคือหนึ่ง วัตถุบริสุทธิ์ของที่ให้ทานได้ความบริสุทธิ์ดอกบบกผมข้างทางก็ได้มาด้วยความบริสุทธิ์นะครับถ้าเกิดทําบุญเยอะแต่ไปโกงเข้ามาบุญก็น้อยทรัพย์ที่ทําบุญน้อยแต่ว่าได้มาด้วยความสุจริตบุญจะเยอะกว่างั้นของวัตถุต้องบริสุทธิ์ก่อนอันที่หนึ่งอันที่สองคือเจตนาบริสุทธิ์ครับทั้งก่อนให้ก็เลื่อมใสระหว่างให้ก็ตั้งใจหลังให้แล้วระล,ลึกถึงก็ปลืม้มอกปลื้มใจยิ่งเลื่อมใสามากบุญยิ่งเยอะครับ ทำบุญบาทเดียวแต่ทั้งเนื้อทั้งตัวมีอยู่แค่บาทเดียวนี่แหละเรื่องใสจริงๆเลยเนี่ยถวายบุญมหาศาลมีความเลื่อมใสถ้าเกิดทําบุญเงินล้านเฉยๆทำอย่างนั้นเสียไม่ได้ทําเพื่อเอาหน้าเนี่ยบุญนิดเดียวออันที่สามคือบุคคลบริสุทธิ์ผู้รับถ้าเป็นพระภิกษุที่อยู่ในศีลในธรรมเป็นเนื้อนาบุญเนี่ยยิ่งมีคุณธรรมสูงเท่าไหร่บุญเรายิ่งมากครับ แล้วเราเองฐานผู้ให้ทานยิ่งอยู่ในศีลในธรรมมากเท่าไหร่บุญก็ยิ่งเยอะอนี่คือบุคคลบริสุทธิ์เพราะนั้นสามเงื่อนไขแต่ถ้าเกิดว่าเงือนไขบุคคลคนเดียวกันความศรัทธาเท่ากันก็อยู่ที่วัตถุก็บริสุทธิ์เหมือนกันอันนี้เนี่ยแน่นอนว่าก็เราก็คิดเอาง่ายๆได้ว่าถ้าเกิดทํามากก็ย่อมได้มากไปตาม,มส่วนแต่ไม่ใช่ตัวชี้ขาดจะมาวัดจากตัวเงินอย่างเดียวไม่ได้ต้องดูความเลื่อมใสความตั้งใจทั้งหมดประกอบด้วยจเจริญพร พระอาจารย์คะยังมีอีกคําถามหนึ่งค่ะที่คนส่วนใหญ่นะคะก็จะมองทางวัตถมนยเกี่ยวกับเรื่องของการทําบุญค่ะอย่างเช่นว่าทําไมต้องทําบุญเยอะๆมีการบังคับกันหรือเปล่าเนี่ยหรือว่าเอ๊ะทำบุญน้อยไม่ได้เหรอจริงเรล่านี้ค่ะเป็นคําถามแล้วก็เลยอยากให้พระอาจารย์ช่วยไขก็ข้องใจนิดนึงค่ะว่าเอ๊ะทำไมต้องทําบุญกันเยอะๆด้วยค่ะเรินพรจริงๆเนี่ยเราบอกว่าให้ทําบุญเนี่ยตามกําลังของเราคนไหนมีกําลังทรัพย์มากก็ทําเยอะ คนไหนที่มีน้อยก็ทําตามกําลังของตัวเองนั่นเป็นอย่างนั้นนี่จะเห็นคนที่วัดบางคนมาถึงก็จะมาก็เห็นนะเขาเองนั่งจบพนมมืออยู่หน้าตู้บริจาคตั้งนานเนี่ยจริงในมือก็เหรียญบาทเหรียญหนึ่งคเหรียญห้าเหรียญหนึ่งมาวัดแล้วค่ารถเนี่ยวัดออกให้อาหารเลี้ยงเพราะฉะนั้นคนจนที่สุดเนี่ยก็สามารถมาวัดได้อยี๋ยวในกรทมขึ้นรถมาก็มาฟรีทานข้าวเสียร้วยตกเย็นกลับถามว่าทำไมถึงต้องเลี้ยงทำไมถึงให้รถมาวัดฟรีเพราะมี คอนเซปต์ตั้งแต่สร้างวัดอย่างนี้ว่าเราไม่ควรให้ฐานะทางเศรษฐกิจเป็นเครื่องกีดกัน้นจำกัดการปฏิบัติธรรมหลวงพ่อต้องการเปิดกว้างว่าคนทุกชั้นทุกวันนะสามารถมาวัดได้ถ้าวัดคิดจะรับแต่คนรวยนะรับรองเนี่ยไม่ต้องเลี้ยงข้าว,วเราก็หาข้าวกินเองได้ <c oughs> แล้วก็ไม่ต้องจัดรถมาเขาขับรถมาเองแต่พ่อไม่ใช่อย่างนั้นตั้งแต่เริ่มสร้างวัดจนถึงปัจจุบันจัดรถมาวัดฟรีเลี้ยงข้าวฟรีคนจนที่สุดก็มาวัดได้แล้วก็มาถึง ชีวิตเขาดีขึ้นอีกหน่อยเขาคงบำรุงเขารวยแล้วเขาก็มาทําบุญเยอะเพราะว่าถามว่าเราจะจัดรถมาวัดฟรีค่ารถมาจากไหนค่าข้าวมาจากไหนก็มาจากคนที่มีทรัพย์เยอะเขาทาตามกําลังของเขาเขาไม่เดือดร้อนนี่ทำเสร็จแล้วทรัพย์ตรงนี้ก็จะกลายเป็นเสนาสนะบ้างเครื่องโดยความสูนยในการปฏิบัติธรรมเป็นค่าใช้จ่ายให้กับคนที่ยังมีทรัพย์น้อยนี่คือการเกื้อกูลกันระหว่างคนรวยและคนที่กําลังจะรวยในอนาคตเนี่ยนี่คือความ เอื้อเฟื้อกันของคนในสังคมโดยมีวัดเป็นศูนย์กลางเป็นจุดร่วมทําได้ตากําลังเราเองใครจะไปบังคับได้ตังในกระเป๋าเราเราพอใจทำเท่าไหร่เราก็ทําเท่านั้นเป็นอย่างนั้นเจริญพรครับขอบคุณพระอาจารย์ครับครับคุณผู้ชมครับวันนี้เนี่ยคะัคำถามของหลายๆท่านที่ฝากผ่านมายังทีมงานของเราแล้วก็คําถามที่นจใจของคุณผู้ชมทางบ้านเองก็น่าจะได้รับคําตอบบ้างพอสมควร เวลามีจํากัดนะฮะถ้าเกิด<ช>ครั้ง<ช>ต่อไปหลายๆคําถามที่ฝากทีมงานหรือว่าเขียนมาหรือว่าส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นหน้าจอก็จะได้มีโอกาสได้สอบถามเรื่องราวที่คาใจคุณผู้ชมทางบ้านอีกครั้งหนึ่งนะครับและนอกจากนี้นะคะเราก็ยังได้ทราบว่าจุดประสงค์สำคัญของการสร้างมันก็คือการเป็นที่รองรับในการสอนธรรมะให้กับประชาชนทั่วไปนะคะซึ่งวัดธรรมกายก็ดําเนินแล้วก็ยึดมั่นในจุดนี้มาโดยตลอดค่ะและวันนี้นะคะก็หมดเวลาของรายการข้อคิดรอบตัวลงแล้วค่ะถ้าคุณผู้ชมท่านใดนะคะสนใจอยากจะดูรายการย้อนหลังก็